ก็ได้
ฝนก็ยังมาบ่หลายเนาะ
เออยังมาบ่หลาย
อันนี้เปลือกบางทาดินหมักนั่นเนี่ย ทาดินหมักโอ้บลูเม็ดใหญ่มากเลยนะครับ นี่เปลือกสองนะสามเปลือกสองบางมาก ต้นนั้นเปลือกสองหรอบ่ ต้นนี้เปลือกสองหรอเปลือกแรกหรือเปลือกสองเนี่ย
เปลือกสอง
เปลือกที่สองบ่เนี่ย คือคือเคยกินหรือบ่นานี่นะ
ยัง
โอ้เปลือก เนี่ยโอ้ยังยังหมายถึงว่าอัน อ่า ขึ้นขึ้นหน้าสองบ่นี่นะ
ขึ้นมาสอง
เปลือกเปลือกเดิมอยู่ สื่อสารกันบ่เข้าใจโอ้เม็ดใหญ่แท้ โอ้ ฮอดตีนช้างละ ตัวนี้ได้ท่าอยู่บ่ดินมักเนี่ย
ท่า
โอ้สีนี่ทาแล้วทาแล้วเออทาสองหน้าโอ้สีเมาๆแบบนี้
ท่าสองหน้าเลย หน้านี่ก็ท่า
สีดินนะ โอ้เสียงมันนิ่มเนาะเม็ดใหญ่แต่ไอ้ตุ๊ก
ตอนเลิน
คือหยุดเม็ดใหญ่แต่เพิ่งไปขายเมื่อวานนี้นะครับ ขายตลอด โอ้ นี่นี่เพิ่งกรีดเมื่อกี้นี่ โอ้รอฝนจักอาทิตย์สองอาทิตย์เสือค่อยว่า พลึกนี่นี่นี่ไม่ได้เปิดหมด ลองดูดูนะเต็มท้อเลย
มันสิหาเวลามาตัดหญ้าอยู่
ตัดหญ้าเสือปุ๋ยเนาะ
อืม
ปุ๋ยเคมีต้องใส่นะครับ โอ้โหเม็ดใหญ่มาก โอ้ นี่นะฮะ การใช้ดินหมักแล้วก็น้ำหมัก
ไม่คือนี่นั่น
เออเมื่อวานหวานปุ๋ย
อืม
กระสอบหนึ่งบ่นะตุก
กระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่งก็
มันฝนยังมีหลายไปเลยนะ
เออใส่ไปเรื่อยๆ
เอ้า อืม ถ้าฝนหลายก็ สองสามนะ เฮ็ดให้มันสุดเบิ่งดูสนอปีนี้นะ
นี่ดู โอ้มันสุดแล้วเบิ่งเอา
มันมันมันละเป็นอะไร
ค่อยเบิ่งแล้ว
เออ
เบอร์หนึ่งในย่านนี้เลยของเจ้านะ
ลองเบิ่ง
<laughs> ค่อยเบิ่งแล้วเบอร์หนึ่งในย่านนี้
ฮะ
<laughs> ค่อยเบิ่งอาการว่ามันโหดอีหลี เบิ่งไหลเต็มท้อแบบนี้นะ โอ้ทาดินหมักแล้วมันจะเมาๆแบบนี้เนาะโอ้แมนแมนละ
แม่นอยู่
ห้อยดินนะเห็นละ โอ้ไหลเต็มท่อ
แต่ว่านิ่มอยู่เปลือกมันนะ
เปลือกนิ่มไหมเนาะ
เออมันมันบ่ดังแฮง
อืมฟังเสียงก็รู้เลย
อืมมันแชดๆๆๆแต่นะ
พวกปานปาดเปลือกมะฮุง
แต่ก่อนเนาะหวายขวากขวากแฮง
อืม ก็กินบางๆนี่เนาะไอ้ตุ๊กเนาะ
กินบางๆนะ
นี่ ประมาณมิล
ไม่ได้ไม่ได้กินหนาเลย
ครึ่ง กินบางๆก็ถึงชั้นน้ำแล้ว ฟังเสียงนะครับใกล้ๆ กินบางๆก็ถึงท่อน้ำน้ำยางเต็มเลย
ฉีดไปนำยังบ่ได้ฉีดแล้วก็ยังบ่ได้ทาอีก
อืม อืม
เดี๋ยวสิหาเวลามาทา
ถ้าก็มีได้เปลืองไปเลย
บ่มีเปลือง
เนี่ย
อยู่ในคุนะ
เดือตั้งหลายเออเก็บไว้ให้ตลอด
ลดลงน้ำหน่อยนี่
เออ ได้เป็น
เอาอันนั้นโกบไว้อยู่
ยางสองสามร้อยต้นได้เป็นจักจักเถือ
เออ
ได้เป็นสี่ห้าเถือพุ่นละ ถ้าดูเนี่ยขายเธอนึงท่าเธอนึงไอ้ตุก
บ่
จัง
โอ้
ขายมาท่าโลดนะ
อืม
หรือว่า ท่าหลายๆเดือนกับผลน่ะนะ
บ่
เออ
มื้อนั้นก็ อันนั้นก็
ผลเสร็จก็ท่าปั๊บเลยนะ
พ้นแล้วก็ทาเลยเด้มื้อนั้นนะ
เออ ก็เลยมาวิจัยสูตรนี้นะ
อันที่บอกเนี่ยนะ
อ่ะมันสุดเลยปีนี้นะ
ไปสามนิ้วฮะ
ฮะ เนี่ยอ้วนเลยอ้วนขึ้นมาเลยนี่
เดะ แม่นอยู่ดอก
รู้สึกว่ามันอ้วนนะ
เออ
โอ้ลงนี้อ้วนเลยเป็นลงพุ่งเลยนี่อ้วนเลย
แม่น ไปสามนิ้วเออถ้าลบไปลบมา
เนาะ ถ้าปุ๊บอ้วนปั๊บเลยเออ <laughs> แปลกเลยเนาะ
ก็
เป็นอ้วนๆเลย
ตั้งตาอยู่นะ
ความอ้วนมันเนาะ
แม่น
เออ มันสร้างเหนือไหมได้เร็วไอ้ตัว
เออเออเออ มันตั้งตานะ
เออหมายถึงว่าแปลเป็นไทยก็คือว่ามันรู้สึกแปลกตาเนาะ
รู้สึกแปลกตา
ว่ามันดูมันอ้วนๆขึ้น หลังจากทาดินหมักไป น้ำหมักก็พ่นอยู่ประจำอยู่แล้ว
เดี๋ยวหน้าหน้าฝนแล้วขึ้นหน้าใหม่อยู่
อืมตัวนี้มันต้องขึ้นหน้าใหม่แล้ว ถึงนวลแล้วฝนแทบจะบ่ไหลแล้ว <laughs> อู้เม็ดใหญ่แห้งถ้าฝนลงอีกจักสองสามเถือ
อืม แม่น
ไอ้ตุกเอ้ยอย่างเจ้า
เอาปุ๋ยมาทิ้งซะอีก
ปุ๋ยมันซึมเสียอี ว่าเต็มถ้วยถ้วยมีอยู่แต่ถ้วยน้อยอันนี้นะโอ้อันนี้ไม่ได้ไปขายบ่เนี่ย
ตัวเลอ บ่ ตัวตัวเลอน้อยไม่ได้เอาไปเลย
โอ้ตัวนี้ต้นน้อยหมดแล้วไป
แม่น ตัวเลอหลายเอาไป
ต้นนี้มันกินปุ๋ยก่อนโอ้ใบยางเขียวมากเลย ปีนี้
รู้สึกว่าเปื้อนนิ่ม
เปลือกนี่เสียงปานกรีดอัน เปลือกมะหุงเปลือกมะละกอปานกรีดต้นมะละกอเปลือกมันนิ่ม
แต่ก่อนนี่ขวาขวาแห้งเลย
เออ
บัดนี้แชดแชดแชดไปแล้วเออ
ผลอันผลน้ำหมักแล้วก็ทาดินหมักเนาะ ช่วงนี้ก็พ่นต่อเนื่องเม็ดใหญ่ เข้มข้นด้วยนะครับดูที่เม็ดใหญ่ ดู ความบาง ดู โอ้ย ไหล ไหลอย่างนี้ขอแค่สองชั่วโมงเนี่ย เกินครึ่งถ้วยเนี่ย มันไม่เม็ดมันใหญ่ อันนี้สองแผลขึ้นหน้าใหม่ละ
หน้าฝน
ทาดินหมักก็จะแบบนี้แหละ สีดินน่ะเนี่ยตัวนี้ สีดิน โอ้เม็ดใหญ่มากนะให้ดูมันหยด เข้มข้นมาก เดี๋ยวก็มาตัดหญ้าบ่เนี่ย
หึ
เดี๋ยวก็ตัดหญ้าบ่สักหน่อยนะ
เออ เดี๋ยวก็ได้ตัดงานแล้ว
เสียงนิ่มมาก เหมือนกรีดต้นมะละกอ ดูน้ำยางเลย โอ้ ไหลเม็ดใหญ่มากเลยครับ
มันเป็นนำอากาศนะ
อืม
ถ้าอากาศเย็นจังหน่อยก็ไคอยู่
ไหลดี
นี่มันยังร้อนอยู่
ถ้าเย็นๆจักหน่อยเนาะ
เนี่ย
ถ้าฝนลงจักสองสามเทื่อเนี่ยโอ้
โอ้ยจัก สองสามเทื่อนี่
จังมาเอาจังเอาปุ๋ยมาเสื้ออีเนาะ
เออ
จักสองกระสอบ
แม่น
หยุดอย่างนี้ขอแค่สองชั่วโมงพอเนี่ย
เดี๋ยวมาซื้ออยู่
เม็ดมันใหญ่ไอ้ตัว
ลองลองเบิ่ง
หยดเม็ดใหญ่ดีถ้าหยดไปนี่จักสองชั่วโมงสิเบิ่งเอา <laughs> เต็มด้วย <laughs> อีหลีเลยมันเม็ดหยดเม็ดใหญ่ดีเห็นบ่ถ้าดินมักเป็นแบบนี้ล่ะ สังเกตบ่พี่สังเกตอยู่บ่
พี่สังเกตนะ
เออ นี่ เม็ดมันใหญ่ขึ้นเนาะ
อืม
หลังจากทาดินมักเห็นบ่มันจะ สร้างเนื้อใหม่นั่น เสื้อปุ๋ยตัดหญ้าจังน้อยเสื้อปุ๋ยว่านี่โอ้โหเบิ่งเอา
ให้มันได้กินนะ
เบอร์หนึ่งในยานนี้เลยสวนนี้ โอ้สุดยอดครับ มีดแรกนะครับหลังจากไปขายมา ยางสองร้อยต้น
งามอ่ะก็เยอะค่อยเนาะ
ฮะ
หักงามนึงเลยนะ
ธรรมชาติมันช่วงนี้ ก็โยนโยนไปฮะละเพราะว่าเฮาบำรุงดี
ต้นเขา ไอ้ที่ไว้ตื้อๆนี่นะ
เออมันก็ธรรมดาเฮาบำรุงดี <laughs> มัน
ไอ้ที่หักนะ
เป็นธรรมชาติมัน โอ้เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ ไหลเต็มท่อ สุดยอดขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ